ในยุคปัจจุบันนะครับ การลงทุนใน cryptocurrency ถือว่าเป็นสิ่งที่โอ้โหตื่นเต้นและน่าสนใจเป็นอย่างมาก และทำให้หลายๆ คนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยกลายเป็นมหาเศรษฐีภายในพริบตานะฮะซึ่งเหรียญ cryptocurrency เนี่ยตอนนี้มันมีมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะรู้จักนะเรามาทำความรู้จักกับแต่ละเหรียญกันก่อนว่าเหรียญไหนเป็นอย่างไร และมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้นำข้อมูลนะเกี่ยวกับเหรียญ Bitcoin นะแนะนำเหรียญแรกก่อนแล้วกันนะชื่อว่า Bitcoin เนี่ยเอาข้อมูลมาจากเว็บ phenomena dot com นะฮะลองไปดูว่าเหรียญ Bitcoin เนี่ยมีที่มาอย่างไร อันดับแรกนะครับ Bitcoin ถือว่าเป็นคริปโตสกุลแรกของโลก Bitcoin ก็คือ cryptocurrency สกุลแรกของโลกนะครับ มีมูลค่าสูงที่สุดในตลาดคริปโตในปัจจุบัน และไอตัว Bitcoin เนี่ยก็สามารถใช้แลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้อ่ะเอาไปซื้อสินค้าเอาเป็นรถยนต์ก็ได้นะครับ นะโดยไม่ต้องผ่านตัวกลางอ่ะ แล้วก็ทำธุรกรรมการเงินข้ามประเทศได้เพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะ และค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมเนี่ย ก็ถูกกว่าการทำธุรกรรมผ่านตัวกลาง อย่างเช่นผ่านธนาคารเนี่ย ถูกกว่าเยอะเลยนะอันนี้ก็คือลักษณะที่หนึ่งของ Bitcoin นะครับ ประการที่สองก็คือ Bitcoin เนี่ยเป็นคริปโตที่ใช้บล็อกเชนในการทำงานนะครับ หมายความว่า Bitcoin เนี่ยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการบันทึกธุรกรรม เพราะนั้นซึ่งตัวบล็อกเชนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีการเก็บข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือและก็ปลอดภัยมากๆเลยทีเดียว แล้วก็หลักการทำงานของมันเนี่ยก็เป็นหลักการทำงานแบบกระจายศูนย์ หรือว่า decentralized นะครับทำให้ยากนะครับที่จะเกิดการปลอมแปลงข้อมูลนะที่สำคัญคือสามารถตรวจสอบได้อย่างโปร่งใส นะครับ หมายความว่าตั้งแต่เกิด Bitcoin มาเนี่ยยังไม่มีใครสามารถปลอมแปลงข้อมูลในบล็อกเชนได้เลย อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่ามันมีความปลอดภัยสูงนั่นเอง ลักษณะที่สามของ Bitcoin ก็คือไม่มีใครทราบว่าใครเป็นผู้สร้าง Bitcoin นะ Bitcoin จริงๆเกิดขึ้นตั้งแต่ปีคศสองพันเก้า โดยผู้สร้างที่ใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะ วัตถุประสงค์ของเขาคือการสร้างสกุลเงินที่เป็นอิสระไม่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะปัจจุบันก็ยังไม่มีใครทราบเลยนะว่าซาโตชิ นากาโมโตะเนี่ยเป็นใครนะบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุที่เขาไม่เปิดเผยตัวตนอาจเป็นเพราะเขากลัวว่า จะทำให้บิตคอยน์สูญเสียความกระจายศูนย์กลางหรือว่า decentralization เนื่องจากว่าถ้าทุกคนรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาสื่อก็จะมุ่งเป้าหมายมาที่ตัวของซาโตชิ ตลาดก็จะให้ความสำคัญกับคำพูดของเขาเพียงคนเดียว ซึ่งขัดแย้งกับหลักการกระจายศูนย์ของ Bitcoin นั่นเอง นี่แหละคือสาเหตุที่ไอ้เจ้าของนามแฝงซาโตชิ นากาโมโตะเนี่ยไม่ยอมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงนั่นเอง ส่วนลักษณะสำคัญข้อที่ สี่ ของ Bitcoin ก็คือ Bitcoin เนี่ยมีจำกัดเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ หาก Bitcoin มีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่มีจำกัดเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อนะครับ และทำให้มูลค่าลดลงจนหายไปจากตลาดได้ ดังนั้นการจำกัดจำนวนเหรียญก็เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันในอนาคตนั่นเอง และด้วยคุณสมบัติที่มันมีอยู่อย่างจำกัด แล้วก็ทำให้มูลค่าของ Bitcoin เนี่ย มันมันมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคตนะ เพราะมันมีจำกัดคนก็อยากได้นะครับ เพราะฉะนั้นมูลค่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ บิตคอยน์ถูกขุดขึ้นมาแล้วกว่า สิบแปด ล้านเหรียญนะฮะ เหลืออีกเพียงไม่ถึง สาม ล้านเหรียญเท่านั้น โดยคาดการณ์ว่าจะถูกขุดขึ้นมาครบ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญในปีคศ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ หรืออีกประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีข้างหน้านั่นเองนะฮะ เหลือแค่ สาม ล้านเหรียญนะครับทุกคนนะฮะ ลักษณะที่ ห้า ของ Bitcoin ก็คือถือว่าเป็น CRYPTO ต้นแบบให้กับ CRYPTO สกุลอื่นๆนะฮะ เนื่องจากว่าความสำเร็จของ Bitcoin เนี่ย มันเกิดการสร้างแรงบันดาลใจนะฮะทำให้เกิดเหรียญสกุลดิจิทัลอื่นๆอีกมากมายนะฮะที่เรียกว่า altcoin หรือว่า alternative coin นะหรือว่าเป็นเหรียญที่เป็นสกุลเงินทางเลือกที่มีขึ้นมาสำหรับนักลงทุนที่ต้องการกระจายความเสี่ยงในเหรียญอื่นนอกเหนือจาก Bitcoin นะครับ ปัจจุบันนะครับ altcoin หลายสกุลก็เป็นที่โด่งดังในตลาด CRYPTO และก็ได้รับความสนใจไม่แพ้ Bitcoin เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น อี ที เอช ยู เอส ดี ที หรือว่า Doge ที่ อีลอน มัสก์ชื่นชอบนั่นเอง ลักษณะสำคัญอีกประการหนึ่งของ Bitcoin ก็คือทุกๆ สี่ ปีเนี่ยจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะฮะ มันเกิดจากอะไร เกิดจากเขาเรียกว่า Bitcoin Halving นะ อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ที่ใครสร้างขึ้นก็คือ ซาโตชิ นากาโมโตะเนี่ยเป็นผู้สร้างกฎเกณฑ์นี้ขึ้นมา เขากำหนดมาว่าทุกๆ สองแสนหนึ่งหมื่น บล็อกที่สร้างขึ้นนะครับ จะเกิดการปรากฏการณ์ที่เรียกว่า halving ซึ่งก็คือการลดจำนวน block reward ก็คือเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเงินรางวัลของนักขุดนะฮะ จะลดลงครึ่งหนึ่งนะ ซึ่งค่าตอบแทนนี้ก็คือเหรียญ Bitcoin ที่เกิดขึ้นมาใหม่นั่นเองนะ ซึ่งโดยประมาณแล้วนักขุดเนี่ยจะใช้เวลา สิบ นาทีต่อการสร้าง หนึ่ง บล็อก ดังนั้นก็หมายความว่า จะมี สองแสนหนึ่งหมื่น บล็อกเนี่ย ถูกสร้างขึ้นภายใน สองล้านหนึ่งแสน นาที หรือคิดก็ประมาณ สี่ ปีนะ คิดเป็นปีก็ประมาณ สี่ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นทุก สี่ ปีเนี่ยมันจะเกิดการปรากฏการณ์ Bitcoin Halving ขึ้นนะครับ ซึ่งนับตั้งแต่ Bitcoin เกิดขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้เกิดปรากฏการณ์นี้หรือว่าที่เรียกว่า Bitcoin Halving เนี่ยทั้งหมด สาม ครั้งแล้วนะครับ ก็ทุกๆ สี่ ปีนะฮะ ก็รอติดตามดูนะครับว่าจะปรากฏเหตุการณ์แบบนี้ ขึ้นอีกครั้งหรือไม่นะครับ อ่ะอีก อีกประเด็นหนึ่ง สุดท้ายแล้วนะฮะ บิตคอยน์เนี่ยถือเป็น CRYPTO ที่มีส่วนแบ่งตลาดสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะยอดโอ้ที่เป็นเงินไทยตอนนี้ราคาต่อหนึ่งเหรียญก็ประมาณสอง สองล้านบาทกว่าแล้วนะครับ บิตคอยน์เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการ CRYPTO เลยทีเดียว เพราะปัจจุบันส่วนแบ่งทางการตลาดของบิตคอยน์สูงถึงประมาณ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้บิตคอยน์เนี่ยถูกมองว่าเป็นกระจกสะท้อนภาพรวมตลาด CRYPTO ทั้งหมด ดังนั้นเมื่อราคาบิตคอยน์มีการเคลื่อนไหวย่อมส่งผลต่อเอาคอยในตลาดเกือบทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเอาคอยจะผันแปรตามบิตคอยน์เสมอไปนะครับ อาจจะมีหลายสิ่งที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติม อย่างเช่นการไหลของเงินนะเทคโนโลยีกระแสข่าว หรือกระแสโซเชียลเป็นต้นนะเพราะนั้นเราต้องศึกษาข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมก่อนการลงทุนด้วยเช่นกันนะอย่างเช่น กรณีที่อีลอน มัสก์โพสต์หรือว่าทวีตข้อความนะบางครั้งก็ทำให้เหรียญเนี่ยราคาพุ่งกระฉูดได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับ Bitcoin สวัสดีครับ